การเชื่อมต่อกับ Higher Self จะเป็นลักษณะไหนบ้าง คือการเชื่อมต่อกับ Higher Self อะค่ะ แรกๆ step การตื่นรู้หรือการเชื่อมต่อกับ Higher Self หรือว่าผัสสะของเรา มนุษย์เราจะโดนปิดผัสสะทั้งหมดเลย ซึ่งบางคนจะมี sense หรือบางคนไม่มีหรือมีอยู่แล้วแต่เราไม่ฟังอะว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีเดจาวูบ้างแหละ หรือเอ๊ะภาพนี้เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อน หรือได้สารจากความฝัน เพราะฉะนั้นน่ะทุกอย่างค่ะมันเป็นการเชื่อมต่อจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจาก Higher Self เราเนี่ยแหละค่ะที่เขาพยายาม guideline เราแต่บางคนจะโดนปิดแบบไม่รู้เรื่องเลยเพราะเรามัวแต่ไปหลงทางโลกหรือแม้กระทั่งฝันก็ตามจำได้นะ แต่ก็ปล่อยเลยตามเลยไป เหมือนเขาพยายามคุยกับเราค่ะ แต่เราอ่ะไม่ฟังเขาหรือไม่สนใจเขา เพราะฉะนั้นการเชื่อมต่อ Higher Self อาจารย์ถึงย้ำว่าจิตนิ่งว่าง ตัดหัวทิ้งคือไม่ต้องคิดอะไรเลยค่ะ คือปล่อยว่างๆเบาสบายเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วโดยส่วนใหญ่พื้นฐานของการเชื่อมต่อคือการนั่งสมาธิ การนั่งสมาธิจิตเราจะนิ่ง
ช่วยกด Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆ